สวัสดีค่ะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่าน วันนี้เอาข่าวและภาพมาให้ดูนะคะว่า คุณแม่ของดาราสาวแตงโมไม่ยอมให้อภัยผู้จัดการของดาราสาว เพราะว่ายังข้องใจและคาใจอยู่จนกว่าจะหายข้องใจหรือจนกว่าจะพิสูจน์ได้ ถึงจะให้อภัยนะคะ ซึ่งในคลิปนี้ คุณแม่กับคุณกระติบคุยกันอย่างไรบ้างไปฟังกันในคลิปนี้นะคะ เพราะคุณกระติบเอาพวงมาลัยมาขอขมาลาโทษคุณแม่ ส่วนคุณแม่บอก ตั้งสี่วันน่ะไม่เคยโทรมาหาเลยนะคะ แล้วก็ไม่เห็นคุณร้องไห้เลย แล้วก็แม้กระทั่งสภาพน้องนะคะ คุณก็ไม่เข้าไปดู ไม่ไปดูร่างน้องเลย มันเป็นไปได้อย่างไร คุณแม่ยังข้องใจไปฟังกันในคลิปนี้กันเลยนะคะ
คุณแม่คุณแม่ยัง ยังไม่ได้รับพวงมาลัยของน้องกระติก คุณแม่ขอถามก่อนว่า วันนี้วันที่สี่แล้ว หนูไม่เคยติดต่อคุณแม่เลยว่าน้องโมตกน้ำ เพราะเหตุใด เป็นมีปัญหาอะไรคะปิดบังอะไรไว้ ลูกคุณแม่หนูรู้ว่าคุณแม่รักลูกแค่ไหน แล้วลูกก็รักคุณแม่เมื่อพ่อเขาไม่อยู่เนี่ยเขาก็รักคุณแม่มากแล้วแล้วหนูมีปัญหาอะไรถึงไม่บอกคุณแม่ว่าลูกแม่ตกน้ำอ่ะ หนูตอบตอบคุณแม่สิ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
หนูขอโทษจริงๆ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
หนูตั้งสติไม่ได้ หนูเสียใจ หนูเสียใจจริงๆที่ไม่ได้โทรหาแม่เป็นคนแรก หนูหนูยอมรับอันนี้ หนูหนูสติแตกมากๆ หนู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 เสียใจค่ะ กับการจากไปของโม
นี่วันที่สี่แล้วนะคะ อาจารย์ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวอาจารย์ไม่เกี่ยวกับคุณแม่เลย เราเนี่ย เห็นกันมาตลอดเพราะหนูเป็นผู้จัดการแตงโมถูกไหมคะ
ขอไมค์ตัวนึงนะ
แต่ ทำไมแล้วทำไมถึงพูดว่าไม่บอกคุณแม่เพราะว่าคุณแม่ไม่ใช่นักดำน้ำ
พูดใส่ไมค์ได้ไหมคะ
พี่กติกเออ
สื่อสารไม่เก่งอ่ะคุณแม่
พี่กติกพูดใส่ไมค์หน่อยนะคะ
หนูสื่อสารไม่เก่ง แม่ก็รู้ว่าหนูเป็นสื่อสารไม่ได้จริงๆแล้วณตอนนั้นหนูสติแตกอะแม่ หนูไม่รู้จะคุยกับแม่ยังไง ไม่รู้จะเริ่มยังไง หนูเสียใจ หนูยอมรับ หนูยอมให้แม่ว่าหนูอะ แต่หนูเสียใจจริงๆ
ตอนนี้เนี่ยนะคะมี ท่านสื่อมวลชนเยอะแยะเลยแล้วก็มีคุณต่อ กำลัง กระติกยังไม่ไม่คุณแม่ไม่เห็นกระติกร้องไห้สักครั้งเดียวเลย จริงๆกระติกเนี่ยต้องร้องไห้ฟูมฟายด้วยซ้ำไป
แม่คนเราอ่ะ คนเราเป็นมนุษย์นะหนูขออธิบายนะ
ค่ะ
การแสดงออกต่างกันนะแม่ หนูอยู่คนเดียวอ่ะหนูร้องไห้ฟูมฟายได้ แต่หนูอยู่ต่อหน้าคนอื่นเนี้ยหนูหนูทำไม่ได้หนูพูดจริงๆหนูเสียใจ
คุณปอยังทำได้เลย
นั้นคุณปอแม่คุณแม่แม่ต้องเข้าใจหนูด้วยนะว่าหนูเป็นคนแบบนี้หนูอธิบายไปแล้ว ถ้าหนูอ่อนโยนกว่านี้ มันก็คงจะดีกว่านี้ใช่ไหมแม่แม่อยากเห็นหนูร้องไห้ใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะคุณแม่คิดว่า พูดตรงๆนะ
อ๋อ
ปิดบังอะไรไว้หรือเปล่าปิดบังคุณแม่ไว้หรือเปล่า
แม่ หนูไม่ได้ปิดบังอะไรคุณแม่
เอาน้องโมไปทำอะไร
คุณแม่คุณแม่คุยกับตำรวจนะคะหนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว วันตอบอะไรให้ไม่ได้หนูพูดได้แต่ว่าหนูไม่มีอะไรปิดบังคุณแม่เลย หนูอยากให้โมตื่นมานะแล้วก็มาอธิบายกับแม่ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่โมเขาไม่ตื่นมาแล้วทุกวันหนูนอนคิดถึงโมเอ้ยตื่นมาช่วยหน่อย
งั้นหนูหนูอธิบายสิว่ามันเกิดอะไรขึ้นในเรือ
หนูให้ปากคำกับตำรวจไปหมดแล้ว
เล่าเหตุเล่าเหตุการณ์ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะสักนิดนึง
อ่า
ซื่อๆเลยหนูชวนโมไปลงเรือแค่นั้นเองแล้วโมเขาเดินไปฉี่อ่ะโดยที่เขาไม่ได้บอกหนูด้วยซ้ำหนูรู้อีกทีคือเขาตกไปแล้วอันนี้คือสั้นๆแล้วก็ได้ใจความเลยแม่
อ่า
ทำไมหนูถึงรู้สึกว่าแบบสังคมลงโทษหนูขนาดนี้หนูชวนเพื่อนไปนั่งเรือ คิดถึงเขาแบบในแง่ดีอ่ะเฮ้ยไปนั่งเรือดีๆสวยๆแต่มันเกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันหนูไม่ได้อยากให้มันเกิดขึ้นหนูพูดก็เหมือนหนูแบบเนี่ยมานั่งอธิบายแก้ตัวแต่มันคือเรื่องจริงอ่ะเรื่องจริงกว่านี้ไม่มีอีกแล้วแม่ มันไม่มีจริงกว่านี้อีกแล้วให้หนูเล่าเป็นพันๆครั้งมันก็คือเรื่องนี้
หนูไม่ได้ดูแลน้องโมในฐานะผู้จัดการใช่ไหม คุณรู้ไหมว่าการเป็นผู้จัดการดาราที่ดังเนี่ยเขาดูแลกันยังไง
คุณแม่หนูอะ
คุณนั่งเล่นโทรศัพท์คุณไม่ได้ดูแลว่าน้องโมจะไปปวดปัสสาวะจะไปฉี่ตรงไหนหรือมีห้องน้ำในเรือก็มีคุณแม่ก็ทราบ
แม่เขาไม่ได้บอกใคร คุณแม่เขาไม่ได้บอกใครเลย การตามตามตามคำให้การตามคำให้การคือเขาไม่ได้บอกใครเลยทุกคนเป็นพยานให้ได้
เป็นไปไม่ได้ที่ไม่บอกใคร
มีแซนคนเดียวที่รู้ เพราะว่าหนูก็ยืนใกล้ปอกับพี่เบิร์ด เขาไปตอนไหนเรายังไม่รู้เรื่องกันเลยแม่ รู้อีกทีคือได้ยินเสียงข้างหลังตะโกนมาว่าเอ้ยอีโมตกน้ำ หนูให้หนูอธิบายกี่ทีหนูก็พูดได้แค่นี้เพราะหนูรู้แค่นี้จริงๆแม่ หนูรู้แค่นี้จริง
เรื่องหนูทำอะไรอยู่ฮะ
ๆหนูดูวิวอ่ะแม่ คือ ในใจหนูนะหนูมีสองสองหมวกเนาะ หนึ่งคือหนูเป็นเพื่อนเขา สองคือผู้จัดการวันนั้นอ่ะเราไปเที่ยวกันเราไม่ได้ทำงานถ้าวันนั้นเป็นการทำงานเราจะดูแลนักแสดง อย่างดีโอเคไปตรงไหนเอาอะไรคุยกับทีมงานแต่วันนั้นเราชวนกันไปเที่ยวไปถ่ายรูปหนูไปในฐานะเพื่อน ถ้าหนูเป็นผู้จัดการวันนั้นมีงานแล้วเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ย โอเคหนูยอมรับนะหนูทำงานตรงนั้นได้ไม่ดี แต่เราเป็นเพื่อนอะหนูก็มีสิทธิ์ที่จะแบบ เที่ยวของหนูอะค่ะ สัก กี่นาทีของหนูต่างคนต่างทำนู่นทำนี่หนูว่าเขาก็ไม่ได้สนใจหนูด้วยตอนนั้นนะ หนูพูดตรงหนูอยากให้แม่เข้าใจในในมุมของหนูจะโทษหนูยังไงก็ได้นะแต่ว่า หนูพูดเนี่ยอันนี้คือจริงที่สุดแล้วหนูก็ไม่รู้จะถ้าหนูพูดเกินกว่านี้คือมันไม่จริงแล้วแม่ หนูอยากให้แม่ให้โมไปเข้าฝันแม่นะแล้วอธิบายเหตุการณ์นั้นอะ ให้แม่ฟังด้วยตัวเองอะว่ามันเกิดอะไรขึ้นแต่มันทำอย่างนั้นไม่ได้ ต้องเป็นหนูที่มานั่งอธิบายเองหนูพูดไปอะเหมือนแม่ก็ไม่เชื่อเพราะว่าหนูช้าเองตอนนี้หนูผิดหนูผิดเลยนะหนึ่งอย่าง หนูหนูอ่ะสองอย่างหนูไม่โทรหาแม่แล้วอีกอย่างหนึ่งหนูไม่กล้าพอที่จะเผชิญหน้าแล้วก็ช้าไปทุกๆเรื่อง หลายวันแล้วยังไม่โทร ยังไม่กล้าใช่ค่ะ
สี่วันวันนี้วันที่สี่
ค่ะ
แล้วก็ หนีหน้าคุณแม่ด้วยวันที่ไปที่ นิตินิติเวช
ค่ะ
หนูก็ไป แต่คุณแม่ไม่เห็นแต่มีคนเห็นว่าหนูไป
ค่ะ
แต่แล้วเราก็อยู่กันใกล้กันแค่นั้นคุณแม่ไปดูศพน้อง
ก็ก็ ค่ะ
แต่หนูไม่เข้าไปดูศพน้อง
หนูไม่เข้าเพราะว่าเจ้าหน้าที่บอกว่าปิดแล้ว
ยังไม่ปิด
ปิดแล้วค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วนะคะ
หนูมีหนูมีพยานค่ะคุณแม่
หนูนั่งอยู่ตรงนั้นนานแล้วตอนที่
หนูมีพยานนะแม่
พวกพวกเพื่อนๆเข้าไปดูเนี่ยเขาก็แห่กันเข้าไปดูทั้งหมด
แม่ให้หนูจำภาพโมแบบดีๆเถอะแม่นะ
เพื่อนหนูก็เข้าไปดู
หนูไม่ได้อยากเข้าไปนะแม่ให้โมมันไปจากหนูให้จำภาพดีๆอ่ะแม่
มันเป็นมันโอเคตรงนั้นที่คุณพูดเนี่ยก็ถูกต้องแต่ว่ามันเป็นการแสดงออกซึ่งความ
ค่ะ
แปลกประหลาด มหัศจรรย์สำหรับคุณแม่มาก กระติกเป็นเป็นแม่อีสเตอร์คุณแม่ก็รักอีสเตอร์ลูกคุณน่ะ
ค่ะ
คุณแม่ซื้อเปียโน วันเกิดจำได้ไหมคุณแม่ซื้อเปียโนให้อีสเตอร์คุณแม่ซื้อให้นะ
ค่ะแม่
อ่าแล้วแล้วกระติกเป็นอย่างนี้กับคุณแม่ได้ยังไง
แม่หนูเสียใจหนูเสียใจแม่
น้องโม น้องโมตกเรือ ช้าอีกสิบนาทีหนูโทรหรืออีกครึ่งชั่วโมงหนูโทรคุณแม่ก็จะจะให้อภัยนะแต่นี่สี่วัน เราถึงได้เจอกันแล้วคุณถึงได้คุยกับคุณแม่นี่คือสี่วันนะวันที่สี่ วันที่เจอศพน้องโม ก็ไม่เห็นคุณ เนี่ยจะให้คุณแม่คิดยังไง คุณมีอะไรปิดบังคุณแม่หรือเปล่า
หนูไม่มีอะไรปิดบังเลยค่ะแม่ไม่มีเลยสักนิดนึงนิดนึงก็ไม่มี อย่างที่หนูอธิบายแม่ไปเนี่ยคือหนูยอมรับหนูยอมรับว่าอ่ะหนูช้าแล้วก็หนูก็เสียใจกับเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้น หนูก็โดนสังคมลงโทษทุกวันเนี้ยเพราะว่า สิ่งที่หนูไม่กล้า ไม่กล้าที่จะโทร นึกไม่ทันช็อกตั้งสติไม่ได้
แต่หนูไปที่ที่อู่เรือได้เนาะ น้องโมตกน้ำแล้วหนูไปที่อู่เรือที่ปอก็ได้ค่ะ
อย่างที่หนูบอกหนูหนูหนูคิดแต่การค้นหานะแม่
ทำไมอะ รู้ไหมว่าพอหนูไปที่อู่เรือคุณแม่มาที่ที่ท่าน้ำรู้สิเพราะว่า
หนูไม่รู้หนูไม่รู้เลย หนูไม่รู้ค่ะแม่
มีเด็กๆของคุณอะ
ไม่รู้ค่ะ
มาเชิญคุณแม่ไปอีกท่าน้ำหนึ่ง
คุณแม่
แล้วบอกว่า
คุณแม่เราอะเถียงกันแบบเนี้ยมันไม่จบหรอกเพราะว่าแม่ไม่เชื่อหนู
มันต้องไม่ใช่เถียงคุณแม่ไม่ได้เถียงนะคะคุณคุณคุณแม่อยากจะเล่า
แม่ไม่ใช่แม่ไม่เชื่อหนูอะ
ความในใจของคุณแม่ที่คุณแม่สงสัย นะคะแล้วหนูหนูหนูจะตอบความจริงหรือเป็นความเท็จก็ตามในสำนวนมีแล้ว ถูกไหมคะที่ตำรวจมีแล้วแต่คุณแม่อยากจะจะเห็นหน้าหนูว่า
ค่ะ ค่ะ
คนคนนี้เหรอที่บอกว่ารักลูกคุณแม่เป็นผู้จัดการลูกคุณแม่ เมื่อลูกแม่ตายหนูยังไม่ไปดูศพ ลูกแม่ลงคือทำไมไม่ไม่ช่วยน้องโม
แม่หนูช่วยแม่ถามเพื่อนๆหนูช่วย
ช่วยด้วยวิธีไหนอะ
หนูโทรหาพี่โบไง
เอาก็ลนตกไปลึกแล้วจะไปโทรหาพี่โบทำไม
เพื่อนๆเขาก็ช่วยกันตามหาในคลิปก็มีเราวนกันตามหาหลายรอบนะแม่นะเราทำกันสุดความสามารถเราตะโกนโมโมโมจนสุดเสียงเลย
คนตกไปในน้ำคุณไปตะโกนเขาจะได้ยินไหม
แล้วจะให้หนูทำยังไงอ่ะแม่
คุณก็ต้องกระโดดลงไปสิ
แม่
คุณจะโดดลงไปด้วยก็ได้ถ้าคุณว่ายน้ำเป็นอ่ะแล้วคุณก็ขึ้นมา
หนูว่ายน้ำไม่เป็นแม่
อันนี้ไม่ทราบคุณต้องแสดง ความช่วยเหลือ
แม่หนูขอโทษหนูขอโทษ
คุณไม่ใช่ปล่อยให้น้องโมลงไปในน้ำถึงลึก
คุณแม่หนูหนูเสียใจนะที่หนู
ก้นสุดเลยแล้วก็ปล่อยให้เขาสิ้นชีวิตในปอดเนี่ยเขาเต็มไปด้วยทรายเพราะเขาลงไปถึงพื้นพื้นดินพื้นทรายเลยเขาสูด เขาพยายามตะเกียกตะกายนะ
ค่ะ ใช้ไมค์ได้ไหมคะ
พี่จะบอกให้นะพี่ไม่ได้พูดเลยนะพี่ฟังพวกเราพูดนะ พวกเราเสียใจน่ะเราเป็นเพื่อนใช่ไหม พี่เป็นแม่เป็นคนในครอบครัวเป็นพี่ชายพี่จะเสียใจมากกว่าพวกเราขนาดไหนเราลองคิดดูนะ คำเสียใจของพวกเราอ่ะมันเท่ากับคนในครอบครัวไหม นะครับ
ครับ
คุณแม่อยากพูดอะไรคะวันนี้
คุณแม่อยากพูดอะไรอยากพูดอะไรสักนิดนึงไหมคะคุณแม่
คุณแม่ ให้อภัยพี่ปอนะคะแล้วก็พี่ พี่เบิร์ด แต่กติกคุณแม่ยังไม่ให้อภัย จนกว่าคดีนี้จะสิ้นสุด จนกว่าจะพิสูจน์ได้ว่าเขาไม่ได้มีความผิดนะคะพี่ปอ เป็นสิทธิ์คุณแม่นะอ่าแล้วก็ สิ่งที่สำคัญคือ คุณแม่ขอบคุณสื่อมวลชนทุกท่านเลยที่มาทำข่าวคุณแม่ตั้งแต่เริ่มที่คุณแม่มาโรงพักที่นี่ครั้งแรก แล้วก็สุภาพเรียบร้อยโทรไปหาคุณแม่ก็ทุกคนน่ารักหมดให้เกียรติคุณแม่แล้วคุณแม่ก็ให้เกียรติพวกคุณทุกคนด้วย คุณแม่ขอบคุณมากเลยค่ะ แล้วก็ข่าวที่เอาไปไปลงนี่ก็เร็วมากที่ตอนนี้เดี๋ยวข่าวออกแล้ว ออกทีวีแล้ว คือขอบคุณมากๆเลยที่ช่วยเผยแพร่สิ่งนี้ซึ่งซึ่งเราก็ยังไม่ทราบว่ามันเป็นความผิดแค่ไหนอะนะฮะแต่มันเป็นความผิดอยู่แล้วล่ะ เรายังไม่ทราบว่าแค่ไหนเราก็ต้องรอท่านตำรวจแล้วเราก็ต้องคุณแม่ก็ขอขอขอบคุณทุกท่านและที่สำคัญที่สุดคือขอขอบพระคุณท่านตำรวจ ที่สน.นนทบุรีนี้ทุกท่านเลยที่ให้การดูแลเอาใจใส่คุณแม่อย่างดีให้คำแนะนำ ทุกสิ่งทุกอย่างที่คุณแม่ นิ่งๆได้อย่างนี้เพราะคุณคุณท่านตำรวจทั้งหลายได้เป็นคนแนะนำให้คุณแม่นิ่งๆปกติคุณแม่ไม่ได้เป็นคนนิ่งๆอย่างนี้ นะคะคุณแม่ขอบคุณท่านตำรวจทุกท่านนะคะ ค่ะ ค่ะ ขอบคุณ
ณเวลานี้ค่ะคุณแม่ขออนุญาตถามคำถามหนึ่งนะคะณเวลานี้คุณแม่ต้องการที่จะดำเนินคดีกับบุคคลอื่นที่นอกจากสองคนคุณเบิร์ตกับคุณปอไหมคะ
จริงๆคุณแม่ไม่รู้จักเลยนะ ไม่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  ไม่รู้จักค่ะไม่รู้จัก ก็เลยไม่ทราบว่า จะยังไง แต่แต่ คุณปอเนี่ยได้คุยกันหลายครั้งแล้ว
ค่ะ
คุณปอเนี่ยได้พยายามแสดงแสดงความ ขอโทษเนี่ยหลายครั้งกับคุณแม่ประมาณสี่ห้าครั้งได้พยายามติดต่อ แต่คุณแม่ไม่รับสายเองทีนี้ตัดสินใจว่า เมื่อเช้านี้เก้าโมงเช้า เขาโทรมาคุณแม่ก็ยังไม่ได้รับ นี่คุณแม่ก็ตัดสินใจคือท่านตำรวจนายหนึ่ง ท่านรองข้างบนนะฮะ แนะนำคุณแม่เอง ว่า คุยกันไปเถอะ มันจะดีกว่าที่เราไม่คุยกัน นะจะให้อภัยหรือไม่ให้อภัยอยู่ที่ใจเรา เขามันเขามีความผิดอยู่แล้วใช่ไหมคะแต่ทีนี้ถ้าเขาอยากขออภัยเนี่ยเราก็ ควรจะคุยกันควรจะให้อภัยเขา อยู่ที่ใจคุณแม่ เพราะฉะนั้นก็มีบางคนที่คุณแม่ให้อภัยและบางคนไม่ให้อภัย ส่วนอีกสองอีกสองท่านคุณแม่ไม่รู้จักค่ะเลยไม่เรื่องเรื่องรูปคดีเนี่ยคุณแม่ก็ไม่ได้ไม่ได้ติดตามเลย คุณแม่ตามเรื่องน้องโมอย่างเดียว วันนี้ก็ไปดูน้องมา
ค่ะ
ก็ เป็นภาพที่น่าสงสารมากน้องโมอ่ะสวยๆอ่ะ ลูกแม่มันไม่มันไม่ใช่ไม่สวยมันเปลี่ยนไปเยอะแล้ว มันเปลี่ยนไปเยอะมาก คือทุกวันนี้ก็ยังทำใจไม่ได้เขาคงอีกนานค่ะ คงอีกนาน ขอบคุณค่ะขอบคุณทุกท่านเลยค่ะ ที่เปิดปากพูด
พี่ต่อยอยากพูดอะไรนิดนึงไหมคะ
ก็ขอบคุณทางตำรวจด้วยนะครับ ทุกท่านที่ช่วยนะครับ แล้วก็ ทางสื่อมวลชนนะครับ แล้วก็ขอบคุณคุณปอคุณเบิร์ตนะครับ แล้วก็คุณกติกใช่ไหมครับ ที่มาในวันนี้นะครับ ที่มาขอโทษคุณแม่นะครับ เอ่อ ผมตอนนี้ผมไม่มีอะไรจะพูดนะครับ ผมผมได้แต่ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนจริง ๆ นะครับ ขอบคุณมากครับ